ก็เรียกว่ามันต้องใช้สติในการแก้ปัญหาแล้วก็ดูแลกันไปเป็นเรื่องๆไปครับแล้วเดี๋ยว ปัญหาทุกอย่างมันจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆทุกวันนี้ก็ เรียบร้อยแล้วพี่สาวก็ออกมาจากที่รักษาตัวกลับมาบ้านแล้วท้ายแล้วถ้าเรามีสติในการแก้ปัญหา มันอาจจะไม่ได้แบบ ให้ผลลัพธ์ที่รุนแรงเหมือนตอนที่เราจินตนาการก็ได้
อืม
ครับมันต้องใช้สติครับต้องใช้สติครับ
ค่ะ
มันเป็นความรู้สึกที่ โล่งเลยนะเบา เพราะว่าเหมือนกับเราได้ทำหน้าที่แล้วก็ทำสิ่งที่เราตั้งใจไว้ได้สำเร็จแล้ว นะครับอันนี้ก็ในส่วนของหน้าที่แล้วก็สิ่งที่เราตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกนะครับในส่วนของเรื่องสิ่งที่เราไปศึกษามาตอนที่เราเป็นพระในเรื่องของการศึกษาธรรมะต่างๆทำให้เราได้ข้อคิดทำให้เราได้แผนที่ในการดำเนินชีวิตนะครับ เรียกว่ามองอะไรได้เคลียร์ขึ้นในเรื่องของการใช้ชีวิตนะครับทำให้ชีวิตหลังจากนี้มันค่อนข้างที่จะสบาย แล้วก็ ชัดเจนขึ้นนะครับว่าเราจะมุ่งหน้ากับชีวิตที่เหลือของเรายังไงนะครับผมก็เป็นความภูมิใจเป็นความปลื้มปิ่มนะครับทั้งกับตัวผมเองแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ครอบครัวด้วยนะครับกับแฟนคลับด้วยนะครับที่เอาใจช่วยอยู่นะครับแล้วก็คอย support ผมทุกเรื่องด้วย
อืม
นะครับแล้วก็ ผมเองก็ ภูมิใจนะครับที่มีส่วนทำให้หลายๆคนได้ เข้าวัดกัน บ่อยมากขึ้นได้ไปร่วมทำบุญกันไปฟังเทศน์กัน นะครับไปทำทานกันนะครับตรงนี้ก็ อิ่มเอมทั้ง ผู้ที่ทำแล้วก็ตัวผมเองด้วยนะครับก็เรียกว่าเป็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตของผมแล้วก็ครอบครัวผมรวมถึงคนที่รักผมด้วยนะครับ
อืม อืม
ก็เรียกว่าชีวิตหลังจากนี้ก็สบายแล้วนะครับสบายแล้วก็เดี๋ยวในอนาคตถ้ามีโอกาสได้พูดคุยก็จะมา
อืม
เป็นสื่อกลางในการบอกกล่าวเรื่องของธรรมะ ต่างๆที่ผมได้ไปศึกษาแล้วก็เรียนรู้มาเพื่อจะมีประโยชน์ให้กับทุกคนในการดำรงชีวิตเพื่อจะทำให้ชีวิตของทุกคนมีความสุขมากขึ้นก็
ค่ะ
ไว้มีโอกาสมองก็ค่อยมาคุยเรื่องนี้กันมันนิ่งขึ้นแล้วมันก็มองอะไรที่ มันง่ายขึ้นมันตัด ปัจจัย อื่นๆไปเยอะเลยครับยกตัวอย่างเช่นจริงๆแล้วชีวิตคนเราอ่ะมันตายไปแล้วเราก็ไปเอาอะไรติดตัวไปไม่ได้เลยสักอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ ความยึดติดความถือมั่นความอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าเราวางได้ถ้าเราปลดปลงได้ นะครับแล้วก็มองเรื่องของชีวิตอะไรต่างๆให้มันเป็นเรื่องที่ง่ายกว่าเดิมนะครับผมว่าชีวิตมันจะสบายขึ้นนะครับแล้วก็ในช่วงที่เรายังมีลมหายใจอยู่ซึ่งเราจะมีลมหายใจไปอีกไม่รู้กี่วัน คนเราชีวิตก็คงจะไม่เกิน100ปีนะครับช่วงมีเวลาอยู่เราก็ควรที่จะสะสมความดีนะครับเร่งทำบุญนะครับเพื่อที่วันหนึ่งเราลาจากโลกนี้ไปแล้วเนี่ยเราจะได้มีเสบียงบุญนะครับติดตัวไปนะครับในชีวิตหลังจาก หลังความตายอะไรต่างๆนะครับซึ่ง
อืม
สิ่ง ต่างๆที่ผมได้ไปเรียนรู้มาในช่วงที่ผมเป็นพระที่เรียนรู้กับพระอาจารย์นี่ก็จะมีหลากหลายมากนะครับก็นี่ยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆครับเรื่องของสัจธรรมของชีวิตของมนุษย์ซึ่งมีอีกหลายอย่างมากๆครับ
ค่ะ อืม
ในชีวิตที่สามารถนำธรรมะมาปรับได้
อืม
หลายคนถ้าคุยเรื่องของธรรมะอาจจะเข้าใจว่าเป็นเรื่องที่ไกลตัวหรือเป็นเรื่องที่เข้าใจยากจริงๆแล้วธรรมะระดับง่ายๆระดับแบบชาวบ้านก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ
อืม
ระดับที่แบบว่าสามารถใช้ในชีวิตประจำวันของคนทั่วไปก็มีมากมาย
อืม
นะครับก็เรียกว่ามันต้องมีเวลาครับจริงๆเรื่องของความตายเนี่ยนะมันเป็นสิ่งที่เราหลีกหนีไม่พ้นอยู่แล้วนะทุกคนต้องเจออยู่แล้วมันเป็นเรื่อง เกิดแก่เจ็บตายมันเป็นเรื่องธรรมดา ทุกคนต้องเจอถ้า เรา คิดอยู่เสมอ นะครับ ว่าเราอาจจะตายเมื่อไหร่ไม่รู้แน่นอนครับมันก็เป็นเรื่องที่ดี เป็นเรื่องที่ดีที่เราที่จะเร่งทำความดีหรือทำสิ่งอะไรดีๆที่เรายังไม่ได้ทำ นะครับให้ทำซะในวันนี้นะครับมันก็เป็นแง่มุมที่ดี
อืม
นะครับแล้วแน่นอนทุกคนหลีกหนีไปไม่พ้นอยู่แล้วเรื่องความตาย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น อย่าไปกลัวมันเลยครับอย่าไปกลัวมันเลยทุกคนต้องเจออยู่แล้ว
น้องขออนุญาตถามนะพี่แพทหนึ่งเรื่องที่เข้ามาฝึกสติตอนที่พี่แพทบวชเลยคือเรื่องพี่สาวที่บังเอิญเราได้ทราบว่าติดโควิด
อ๋อ คือมันต้องใช้สติอะครับแล้วก็เราต้องเข้าใจนะฮะว่า มันเป็นโรคติดต่อ ซึ่งก็ทุกคนก็มีโอกาสติดได้อยู่แล้วทีนี้พอมันเกิดขึ้นมาแล้วเราก็ต้องรักษา แล้วก็ทำตามมาตรการที่เหมาะสม ตามที่เราทราบกันอยู่แล้วว่าเราควรทำอะไรนะครับ พอเราทราบว่าพี่สาวติดเราก็ เหมือนกับอยู่ในกลุ่มเสี่ยงด้วยเพราะว่าพี่สาวก็มาใส่บาตรด้วยทีนี้พอเราทราบช่วงนั้นเป็นช่วงที่ ผมจะสึกพอดีนะครับพอสึกก็รีบไปตรวจเลยไปตรวจแล้วก็รีบกักตัวแล้วก็รีบโพสต์ IG แจ้งให้กับ คนที่ อยู่ในบริเวณที่ใกล้เคียงกับเราณตอนนั้นให้ได้ทราบข่าวแล้วก็ไปดูแลตัวเองไปตรวจด้วยนะครับก็เรียกว่ามันต้องใช้สติในการแก้ปัญหาแล้วก็
อืม
เขาเรียกว่า ดูแลกันไปเป็นเรื่องๆไปครับ
ค่ะ
ทีละขั้นตอนทีละขั้นตอนครับแล้วเดี๋ยว ปัญหาทุกอย่างมันจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆก็อย่าไปตกใจอะไรมากครับต้องใช้สติครับแล้วก็ทุกวันนี้ก็ เรียบร้อยแล้วพี่สาวก็ออกมาจากที่รักษาตัวกลับมาบ้านแล้วนะครับก็ปลอดภัยครอบครัวก็ปลอดภัยทุกคนนะก็สุดท้ายแล้วถ้าเรามีสติในการแก้ปัญหา
อืม
มันอาจจะไม่ได้แบบ ให้ผลลัพธ์ที่รุนแรงเหมือนตอนที่เราจินตนาการก็ได้
อืม
ครับมันต้องใช้สติครับต้องใช้สติครับ
ค่ะแล้วพี่สาวตอนที่ไปรักษาค่ะพี่แพทสภาพจิตใจพี่สาวตอนนั้นเป็นยังไงบ้างพี่แพท
เราก็ต้องพยายามดูแลความรู้สึกเขาด้วยนะครับก็แน่นอนครับก็เขาก็ต้องการกำลังใจครับเราก็ต้องให้เขาแล้วก็ครอบครัวทุกคนก็ช่วยกันเป็นกำลังใจให้เขาด้วยครับผมแล้วก็สุดท้ายแล้วครอบครัวก็เป็นสิ่งที่สำคัญก็ทำให้ผ่านเรื่องราวต่างๆมาได้จนถึงทุกวันนี้ครับตอนนี้ก็ครอบครัวก็กลับมาเข้าที่เข้าทางแล้วครับตอนนี้ครับ
อืม อืม
แล้วก็ต้องระวังกันด้วยนะครับก็ฝากทุกคนนะครับ
ค่ะ
ช่วงนี้ก็ต้อง ดูแลตัวเองมาตรการเต็มร้อยแล้วครับตอนนี้